เก็บเห็ดครับพี่น้อง เนี่ยได้ดอยน้อยซ้ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวไข่หน่อยครับ มากับผู้บ่าว ผู้บ่าวสองผู้บ่าวครับ ห่อหนาเด้อยุ่งกันเด้อครับ โอ้เขี่ยหากันพี่น้อง ฝนตกอยู่แห้งก็แห้งดีครับ น่านเห็นบ่น่ะ จูนี่น้อยครับนี่จึ๊บอี จะไข่เล็ก บ่ได้สร้างภาพเลยครับนี่ ของจริงเลยครับ <laughs> น่านเห็นบ่น่ะโอ้ย ไปเตะวะ <laughs> โอ้ยน้องไปเหยียบคักๆให้มุนหมดเลยนี่ <laughs> มันมีค่อยๆเคี่ยวครับ นี่โอ้ ขี้กือกำลังกิน แย่งขี้กือเลยครับ เออโอ้ กือหน่อย โอ้ ลงไป มึงนี่ นี่นี่นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่งครับนั่นนั่นนั่นเอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยนั่นนี่นั่น
นี่เห็นเลย พวกบางคนมาเห็นเนาะ
โอ้ยจักเหลียวยางมาแห้งคักกันเนาะ
เนี่ยเห็นเนาะ
เดี๋ยวมันมัน
ขี้ก็คือใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันนี่เดี๋ยวกัน
คืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาเอาขาออก
เดี๋ยวตรงนั้นคือเนี่ยจบแล้ว
โอ
สม้อง
ที่เป็นแต่ว่า เก่งมากครับ
เลย
เอานี่เฮ็ดเอา
ฮะ เห็นยังอ่ะ
เอาปับ
เห็นยัง
เฮ็ดถือ
เห็นเนา
นี่พอเฮ็ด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 
พอได้หลายจุยเหรอ
เห็นเนา
เนี่ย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 
เออ นี่นี่นี่อันนี้หน่อยมั้ยเนี่ย
มันหน่อยเว้ย
กิ้วอย่าเคี้ยวมาทับนี่นี่นี่พี่น้องครับ อึ๊บอึ๊บนี่ หน่อยท่านมีครับ
เป็นหยังหน่อยไป
อย่าห้าเห็ดเพาะ
นี่แต่จูใหญ่อยู่ด้วยนี่นี่ แตก
มันปวดหายมันจะใส่ว่า
โอ้ จุยหน่อยหนึ่งครับ เอาก็ แห้งครับพี่น้องเออ อ่าฝนตกว่าเศร้าอยู่นี่ก็แห้งครับ โอ้ นี่สี่นาที น้ำอารมณ์คือน้ำเปล่า
ต่อ เออโมแมนหอดน้ำไปลง มันนี่
เอา มันจะกินน้ำเปล่านี่น้ำลง
เอ้า
กินน้ำได้ก็กิน
เฮ็ดแต่ใส่น้ำอัดลมมันนี่วะ
หมอหมายถึงมันโมแมนน้ำมันลม
เดี๋ยวขี้หาก็เลยครับพี่น้องครับ เอาละเอาใส่กระเป๋าไว้ โอ้นี่โอ้ นี่ครับขี้หากับพอมันอยู่ใต้ดินครับ เมื่อยปะขันเมื่อยก็นั่งอยู่หันละหึ
ไม่
เมื่อยก็ลาก็นั่งเลยเดี๋ยวพอหาเองสบาย เดินนั่งกินน้ำแดงปะ หึ
ไม่อยาก
ขยับดีดูด้วยยุ่งยุ่งยุ่งหลายครับ มันในเฮียงเฮ็ดที่เกิดเลยครับพี่น้องครับ เป็นเงินครับ น้องไก่ตาดีครับพี่น้องเนี่ยเห็นนะ
โอ้ตาย
พ่อเฮ็ดเลยเพิ่นนั่งกมอแล้วครับเพิ่นเมื่อยเลยบัดพ่อเฮ็ด <laughs> อุ้ยนี่อันหนึ่งเห็นว่านี่ นี่ครับ ที่อยู่ใต้ดินครับ หัวมันเป็นดินทรายครับ
ดิน
ละ
มาคนแท้ เฮ้ยเดี๋ยว
ถือดีเลยก็ตาใหญ่กับตาขวม
เดี๋ยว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 
ตาขวมนี่
ดิดินมันต้องเป็นเห็ดดินดิ
แม่นเห็นทรายก็เฮ็ดดินก็มี
เห็ดดินก็เห็ดเกลือ แต่นี่ไม่เกลือ ก็แปลก
เพิ่นพ่อเพิ่น ท่วมแห้งไหมเนาะโอ้ยก็มีคนอยู่นำนี่เพิ่นแย่งเอาหมดลงส่ง <laughs>
ยามมัน
โอ้ยท่วมแห้งโพด อ้านี่แหงเฮ็ดเกิดเท่านั้นป้าจูเงี้ยกันนะ โอ้เดี๋ยวหมู่หนึ่งเฮ็ดเต๋อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ กูล่ะผ่านแน่ครับ มากับลูกชายสองคนครับ สวัสดีครับ